สวัสดีค่ะพี่ตู่นะคะนิชาภัทร ปาปวน ระหว่างรอคุยกับ ระหว่างรอรับลูกนะรอรับลูกพี่ตู่วันนี้ตั้งใจจะคุยเรื่องอะไรนะ เรื่องรถบัสใช่ไหมที่ว่า เกิดอุบัติเหตุที่ว่าเป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้นะอันนี้รถบัสคันนี้นะทุกคน มีประกันชั้น3ซึ่งตู่ไม่แน่ใจว่า มันผ่านมาได้ยังไงแต่ก็ตามข่าวนะว่ามันมีประกันชั้น3นะจริงๆแล้วก็ ถ้าเป็นประกันชั้น3ก็คือ เกิดจากเคลมก็กรณีมีรถชนรถนะ ก็คือ มีคู่กรณีเท่านั้นคู่กรณีในที่นี้หมายถึง รถ ที่จดทะเบียนกับขนส่งนะคะ เท่านั้นเนาะ ชนกำแพงชน แบรีเออร์ชนฟุตบาทชนต้นไม้ชนอะไรเงี้ยมันไม่เคลมนะทุกคนแต่ก็จะ ในส่วนของตัวรถนะจะไม่เคลม นะคะจะ เคลมในส่วนของรับผิดชอบในส่วนของทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะแล้วก็อุบัติเหตุส่วนบุคคลรย0102เนาะแล้วก็รย03นะคะก็คือ ถ้าเป็นรถบัสประจำทางแบบนี้ก็จะคุ้มครองในส่วนของผู้โดยสารด้วยเนาะ วงเงินก็จะอยู่ในตามกรมธรรม์นะ แต่ประกันชั้น3นะเท่าที่ทราบนะ คร่าวๆทุนประกันน่าจะประมาณ5 แสน5 ล้าน 10 ล้านประมาณนี้นะ5 ล้านโดยทั่วไปมันจะเป็น1 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้านประมาณนี้ไม่เกิน10 ล้านแหละไม่เกิน10 ล้านนะต่อ ความคุ้มครองก็จะคุ้มครองต่อจากพรบนะก็คือ คุ้มครองในส่วนที่ เขาจะเคลมพรบก่อนเขาจะจ่ายในส่วนของพรบก่อนนะทุกคนเสร็จแล้วก็พรบขาดนะไม่พอก็จะ มาในส่วนของประกันนะ วงเงินก็ตามกรมธรรม์เลยมันก็จะขึ้นเลยประกันชั้น3นะคุ้มครองอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง จริงๆแล้วประกันชั้น3เนี่ยเขาไม่ตรวจสภาพรถอยู่แล้ว แต่ตามหลักแล้วก็ต้องแจ้ง กับเจ้าหน้าที่นะแจ้งกับบริษัทประกันประเภทการใช้งานของรถนะทุกคนนะ ว่ารถใช้แบบไหน และในเล่มต้องมีสมมติ เป็น CNG หรือว่าติดตั้งอะไรเงี้ยก็ต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะว่าติดตั้งอะไรเงี้ย เพราะว่า ถ้าไม่แจ้งเลยนะแบบ CNG เถื่อนแบบเนี้ย บริษัทประกันมันถ้าเป็นหลักทั่วไปที่มันไม่ใช่แบบเด็กๆอะเนาะ ครั้งนี้ก็น่าจะเป็น ก็คือต้องจ่ายแหละเขาว่าแบบ เนาะ แต่ถ้าโดยทั่วไปเขาไม่จ่ายนะทุกคนเขาจะปฏิเสธการรับประกันนะ ซึ่งหนึ่งถือว่าแบบผู้เอาประกัน ปกปิดนะไม่บอกความจริงนะ กับบริษัทประกันอะไรเงี้ย แล้วเหตุนี้นะในความเห็นส่วนตัวของตู่นะ ยาวแน่ๆทุกคน ก็น่าจะตั้งแต่วิศวกรที่รับรองบริษัทที่ ติดตั้งนะแล้วก็บริษัทที่ติดตั้งวิศวกรที่เซ็น รับรองให้นะว่าผ่าน นะ จริงๆแล้วรถประเภทนี้เขาต้องไปตรวจที่ขนส่งนะทุกคน แจ้งที่ขนส่งแต่ถ้าโดยทั่วไปถ้าเป็นรถเล็กๆอ่ะรถเก๋งอะไรแบบเนี้ย เขาก็อนุโลมนะต่อออนไลน์แล้วก็ต่อที่ตลออะไรเงี้ยแต่ขนาดของตัวที่เพิ่งไปต่อมาเนี่ยเขายังไม่ให้ต่อเลยเพราะว่า รถของที่บ้านตัวเป็น Mazda Family ใช่ป่ะ คือในเล่มอ่ะมันจะมีแบบติดตั้งโครงเป็นสแตนเลสแบบนี้แล้วเราถอดออกแล้วเราไม่ได้เอาไปเขาก็บอกว่าคุณต้องกลับไปติดตั้งมาให้เหมือนกับที่จดทะเบียนในขนส่งก่อน แบบนี้ เคสนี้แบบ รู้สึกว่าจะเป็นของมิตรแท้ประมาณนี้นะก็ต้องดูในกรมธรรม์อีกทีว่ามันมีรย01 02 03ไหมนะแนบท้ายดูไม่แน่ใจ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พรบจ่ายอยู่แล้วนะแล้วเดี๋ยว เรามาดูกันอีกทีเนาะ ก็ เพื่อนๆที่เอารถไปดัดแปลงมานะคะ ตรวจสภาพก็ต้องแจ้งกับเจ้าที่ประกันด้วยนะ เพราะแบบเนี้ย โอ้ถ้าเป็น บริษัทประกันที่รับประกันแล้วก็ บริษัทที่ตรวจสภาพนะถูกเพิกถอนใบอนุญาตแน่นอน 100% เลย เพราะมันถึงแล้วไงทุกคนตอนนี้ตรวจสอบยาวแหละ โอเคก็ทำให้ถูกต้องนะทั้งเขาและเราจะได้สบายใจทั้งสองฝั่ง โอเคแล้วเราเป็นคนกลางนะทุกคน <laughs> เธอต้องบอกเรา
ไม่เราส่ง
โอเคเด็กๆมาแล้วบ๊ายบาย